เนี่ยสวัสดีตอนเที่ยงๆครับ ตัวกินดอกมันเพียบเลยครับเนี่ยครับ ตัวเต็มเลยครับเมื่อกี้ผมยืนดูพักแล้วบินโด่งไปนี่ครับ เนี่ยครับยอดไม้นี่แหละที่มือผมชี้ครับไม่รู้อยู่นี่หรืออยู่ไหนครับ บินไปบริเวณนี้ครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปค้นดูครับ ไม่งั้นก็ไปนู่นเลยครับป่ายางพารานู่นครับ ลองดูยอดไม้นี่ก่อนครับมันบินโด่งไปเนี่ยครับไปครับ ลองไปค้นกันดูครับ เนี่ยครับตัวกินดอกมันสำปะหลังดอกห้อยบงครับ แถวบ้านผมเนี่ยครับตัวผึ้งจะกินดอกมันสำปะหลังเนี่ยครับเพียบเลยละครับกลางวัน ประมาณเที่ยงเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งครับ เนี่ยครับตัวเจาะเต็มเลยครับ มันบินไปเนี่ยครับ โด่งๆทะแยงทะแยงไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเนี่ยครับ ลงไปค้นดูข้างล่างนี่ก่อนครับ ไปครับ โอ้โหลงมาข้างล่างแล้วครับแต่ยังไม่ถึงดีครับถึงข้างล่างข้างล่างต้องอีกครับนู่นครับ ลกครับมันบินมาบริเวณนี้ครับปลายมีดที่ผมชี้นี่ครับ แต่มาตรงนี้ยังไม่เห็นตัวเข้าออกครับ เนี่ยครับปัญหา ไม่รู้จะไปยังไงนะครับลกตึ๊บเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว ค่อยๆเฉาะลงไปครับ เดี๋ยวครับขอเฉาะร่องทำทางลงไปก่อนครับ อ๋อลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นตัวเข้าออกครับ ปัญหานู่นครับ <laughs> บนท้องฟ้านะครับมืดตึ๊บอีกแล้วครับ จะยังไงก็ยังไม่รู้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวลงไปล่องน้ำนี่ครับ ไม่รู้จะอยู่แถวๆนี้หรือจะเลยไกล ป่ามันรกนี่ครับแถวๆนี้ครับต้องดูดีๆครับ เดี๋ยวไปเข้าทางนู้นครับ ไม่รู้จะเลยหรือจะอยู่แถวนี้ เนี่ยครับมันรกครับข้างบนเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องออกมาดูทางนี้ก่อนครับ เผื่อจะเกาะอยู่แถวนี้บ้าง ผมจะอาศัยชะเง้อดูตัวเข้าตัวออกอย่างเดียวครับ ค้นด้วยครับ ไม่ชะเง้ออย่างเดียวครับต้องค้นดูด้วยครับว่า จะมีหรือไม่มีครับ ส่วนใหญ่ จะต้องดูตัวเข้าออกเป็นหลักครับ ยังไม่เห็นครับไปครับ อืมอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับ มันรกพอได้เลยนะครับ เราขอดูแถวๆนี้ก่อน เผื่อจะหมกอยู่แถวๆนี้ โอ้ นี่มันเห็ดอะไรครับขึ้นให้ขาวเลยครับ โอ้ไม่กล้าเก็บเลยครับกินไม่เป็นครับ เห็ดนี่เขาเรียกเห็ดบานค่ำหรือเปล่าไม่รู้ครับมันขึ้นโอ้โหเพียบเลยครับ เนี่ยครับ มันเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยครับ อืมเห็ดเยอะจังเลยเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรผมก็ไม่รู้จักครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นครับ โอ้โหเห็ดนี่ให้ขาวเลยครับ เห็ดเพียบเลยเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างนี้กันครับ ยังไม่เจอครับ เดี๋ยวหาดูไปกันเรื่อยๆครับไปเนี่ยครับ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน ต้นนู้นก็ไม่มีครับ เดี๋ยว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  โอ้เรามีแต่หนาม หนามอะไรก็ไม่รู้เยอะจัง โอ้ หนามเพียบเลยครับ จะอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยผึ้งเนี่ย โอ้โหแล้วจะลุยเข้าไปยังไงเนี่ยมีแต่หนาม โอ้ โคตรหนามเลยครับเดี๋ยว ลงไปข้างล่างอ้อมขึ้นนู่น ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ <laughs> ลก โอ้โห เนี่ยครับต้องเดินลุยไปเนี่ยครับ ลุยเพื่อเลี่ยงหลบหลบเลี่ยงหนาม ถ้าในป่านี้ไม่มีก็เลยครับเลยอย่างไปอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวครับผมขอลุยไปนี่ก่อนครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวออกไปเจอกันตรงนู้นครับ ยังออกไปไม่ได้เลยครับ <laughs> ปัญหา รกมากเลยครับ เนี่ยครับต้องฟันนี่ครับ หนามทั้งนั้นเลย <laughs> ช้าเลยครับ เนี่ยแหละครับบินกงมา โอ้เห็นแล้วครับอยู่บนนู่นครับ นู่นโอ้ยรังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปลายมีดผมชี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ทอยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย โอ้เจอแล้วครับ โชคดี โอ้ โอ้หลังใหญ่เหมือนกันครับ โอ้โหกล้องนิด กล้องสงสัยจะส่องไม่ถึงแล้วครับ อยู่ตรงไหนน่ะ นู่นนะครับเห็นหมิ่นๆนู่นแหละครับดำๆนู่นแหละครับ ดำๆนู่นเลยแล้วครับ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวครับ โอ้ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมดูช่องก่อนว่าจะขึ้นยังไง เหนื่อยครับขึ้นมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกันครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องกันครับ สูงอยู่ครับตรงข้างล่าง ปีนขึ้นมาเนี่ยครับ ผมปีนขึ้นมาทางนี้เลยครับ สูงอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่ครับตั้งกล้องก่อนครับ ว้ายเหนื่อยครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยว ผมหาทางขึ้นทางไหนก่อน <laughs> โอ้ย ขึ้นยาก เหนื่อยเลย โอ้ย หนามเยอะครับ มันขึ้นไปหารังผึ้งยาก เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ย โอ้ยกล้องหลุด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้โหนี่ครับหลัง พอได้อยู่ครับสวยๆอยู่ นี่เลยครับ แต่หัวน้ำไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปลุ้นหัวน้ำกันข้างบนครับเดี๋ยวสักครู่ครับ อ่า โอ้ย ครบจะหล่น เดี๋ยวเดี๋ยวขอมัดครบใหม่ก่อนครับครบมันจะหล่นครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับ มันอาจจะย้อนแสงบ้างนะครับหัวน้ำปิดตาสวยเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปปาดกันครับ ขอปาดก่อนครับ โอ้ โห โอ้ควันเยอะจังเดี๋ยวนะ ย้ายครบก่อน โอ้ มันก็ติดนู่นติดนี่ลำบากอยู่ โอ้ โอ้ติดนู่นติดนี่ลำบากเลยแล้วครับ ขึ้นนั่งไม่ได้ หนามเยอะ โอ้โหโคตรหนามเลย โอ้โห ลำบากเลย ไม่รู้ว่าเห็นชัดเจนหรือเปล่าครับ ดูหัวน้ำครับโอ้โหหนามเยอะจัง โอ้ปาดยากเลยครับอย่างนี้ จะเปลวน้ำหวานได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ปาดยังไงดีเนี่ย เอางี้เลยครับ มันนี่หนึ่งชิ้น นี่เลย เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ ผมจะไม่ปาดหมด โอ้โห ว้า ช้าหน่อยครับอาจจะไม่ทันใจ มันหนามเยอะครับ หนามเพียบเลยครับมัน โอ้โห นี่ครับ โอ้ หนามเยอะ ผมจะปล่อยขอบนอกไว้ครับ โอ้โหหนาม หนามเกาะหน้าดู โอ้ยเดี๋ยวขอเอาหนามออกก่อน โอ้ โหลำบาก โอ้เดี๋ยวจะขึ้นตอนน้ำหวานยังไงไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> หนามมันเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้ โหน้ำหวานสวยด้วย ก่อนน้ำหวานติดตาอย่างงามเลยครับ โอ้ อาจจะบังมั่งนะครับ ลำบาก เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไหนเนี่ย สักครู่สักครู่ โอ้ โอ้ปากน้ำหวานยังไงเนี่ย ปากน้ำหวานยังไงเนี่ย โอ้โหโคตรน้ำหวาน สักครู่สักครู่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่นะ ก้อนน้ำหวานลังนี้คุ้มครับ คุ้มเกินคุ้ม นี่เลย โอ้น้ำหวาน สุดติ่งก็ดิ่งแมว ไงไม่รู้นะ หมดแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ ก้อนน้ำหวาน โอ้ ปิดตาสวยเลยครับ นี่ครับก้อนน้ำหวานปิดตาที่สวยครับเนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานปิดตาสวยงามมากเลยครับ ไปครับเดี๋ยวลงกันครับ <laughs> ไง ปึ๊บ อันนี้ ผมจะปล่อยไว้นะครับเนี่ย ผมจะปาดอัตรอบนอกไว้ปล่อยไว้เผื่อเขาจะทำรังต่อครับ ไปครับลงเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ไปครับ